ถ้าเป็นคนสูงอายุมากๆนะครับผมก็ไม่แนะนำขายของบางคนบอกโอ้เห็นมีคนจะซื้อขายอย่างเดียวขายอย่างเดียวคุณต้องดูเรื่องของอายุด้วยนะครับ แก่มากๆถามว่าคุณอัด L-arginine ไปใช้เช้าใช้เย็นใช้เช้าใช้เย็นมันจะขึ้นไหมล่ะ ถูกไหมครับมันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายด้วย นะครับดังนั้นวันนี้นะครับถ้ามีคนถามตอบไปเลยมันมีวัตถุดิบหลักๆแค่นี้ L-arginine กับกระชายดำแค่นี้น้องชายคุณแข็งได้
แก่มากๆนี่อายุเท่าไหร่เท่าไหร่ขึ้น
บางคนอายุน้อยแต่สภาพร่างกายก็เสื่อมมันก็มีนะครับถ้าสมมติคนแก่ๆแบบ ขัดใจอ่ะอยากจะใช้แนะนำนะครับให้กินบิ๊กเบนแคปซูลไปก่อนสักระยะหนึ่งไปฟื้นฟูเรื่องของสมรรถภาพทางเพศให้ดีขึ้นแล้วค่อยใช้ตัวนี้จะดีกว่า แต่ถามว่าถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นวัยกลางคน ใช้ได้ไหมใช้ได้เลย40 50 50 กว่ายังใช้ได้ ถามว่าตลาดนี้ใหญ่ไหมใหญ่ เพราะอะไรครับอย่างคุณสิริวราหรือพี่ต้อยเขาขายนะครับเขาไม่เดินไปขาย นะครับ เขาทำไงไหมไปเจาะตามผับ เจาะตามผับ ผับไหนผับเฉพาะกลุ่มผับพวกชาวสีม่วงเพราะอะไรเพราะพวกนี้เขาเน้นเรื่องเพศ ถามว่าขายได้ไหมขายได้แต่จังหวะพี่ต้อยก็โชคดีที่ว่าญาติเขาเป็นเจ้าของผับอยู่ เป็นเจ้าของสปาอยู่เลยวางขายได้ง่ายและโปรโมทได้ง่ายเพราะคนที่ไปร้านพวกนี้ไปสถานที่พวกนี้คือคนที่ต้องการใช้อย่างนี้จริงๆและยิ่งใช้และเห็นผล มีอย.กำเนี่ยเขาเรียกมีอย.กำกับด้วยอย่างเงี้ยคนมันยิ่งชอบและถามว่าแพงไหมไม่แพง ราคาเต็มเท่าไหร่950ใช้ได้เดือนกว่า ราคาสมาชิก710 บาทถ้าซื้อโปรโมชั่นตอนนั้นอาจจะอยู่ที่600กว่าบาทด้วย ก็ขายเดือนนึงเป็น10 หลอด20 หลอด30 หลอดจำชื่อคนจำชื่อสมาชิกท่านหนึ่งได้ไหมครับที่ชื่อคุณพยนต์ที่ได้รางวัลบ่อยๆขายแต่บิ๊กเบนอย่างเดียวครับ เขาทำยังไงไหม ปั๊มน้ำมันต่างจังหวัด เข้าไปเลยครับ ขอติดโปสเตอร์ลงทุนเองทำเองโปสเตอร์แผ่นเท่าไหร่แผ่นละ10 บาท20 บาทไปจ้างทำ ติดตามปั๊มน้ำมันครับปั๊มน้ำมันต่างจังหวัดใครพวกคนขับ10 ล้อขับรถบรรทุกก็มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นติดนี่ปุ๊บขายได้ เข้ามาสั่งทีนึง30 หลอด40 หลอดพี่พยนต์และขายอยู่อย่างเดียวไม่ขายอย่างอื่น ทำไมเขาขายได้ไม่ต้องไปเดินขายครับแต่เพียงแค่เรามีเทคนิคเหมือนพี่ต้อยผู้หญิงเขาไม่เดินขายแต่เขาให้ผู้ชายเป็นคนขายให้ เหมือนการถามว่าพี่พิมพ์บอกพี่เป็นผู้หญิงเนี่ยพี่ขายไม่ได้อายไม่กล้าพูดแต่เราใช้คนอื่นได้นะครับเราใช้ทีมงานเราขยายได้ทีมงานเราก็มีผู้ชายถูกไหมครับนั่นแหละเป็นคนเปิดตลาดให้เราไงแต่เราต้องเป็นคนถ่ายทอดพูดถึงสรรพคุณพูดถึงประโยชน์พูดถึงวิธีนวด นะครับครีมหลายยี่ห้อที่มีคนซื้อแล้วตามมาบุญครองตามสยาม นะครับหรือตามเคาน์เตอร์ต่างที่ซื้อแล้วไม่ได้ผลเพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้บอกถึงวิธีการนวดที่ถูกต้อง แต่ของเรามีวิธีนวดให้ถ้าเป็นสมาชิกท่านเก่าจะเคยเห็นว่าเราเคยมี VCD วิธีการนวดบิ๊กเบนให้ หลายท่านเคยได้ดูแล้ว ไม่ใช่เรท R นะครับแต่มันเป็นการเขาเรียกมันเป็นสื่อการขายที่ดีมาก จริงๆคุณสิริวรานะครับ ต้องถามพี่ต้อยครับเพราะพี่ต้อยเขาเป็นคนเขาเรียกว่าออกค่าใช้จ่ายในการจ้างนายแบบที่จะมาเขาเรียกว่าทำวิธีการนวดให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำ เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่เป็นไรครับอ่ะแล้วก็ทางบริษัทก็เลยเขาเรียกว่าตัดต่อภาพให้มันดูเบลอๆหน่อยเพราะว่าของพวกนี้บางครั้งออกไปมันก็ต้องดูด้วยว่าเรื่องของกฎหมายแต่เราดูแล้วว่ากฎหมายไม่ผิดอยู่แล้วเพราะเราเขียนหน้า VCD ว่ามันเป็นสื่อการสอนวิธีการนวด มันไม่ใช่เป็นหนังโป๊หรือหนังเรท R นะครับใช้ CD ตัวนั้นทำให้พี่ต้อยเปิดตลาดได้เยอะขึ้น นี่ผมมาแชร์ให้ฟังเลยนะว่าเขาทำยังไง นะครับจะถามว่าไฟล์มีไหมไฟล์ที่ผมก็ยังมีอยู่ เพราะทุกวันนี้ผมก็ยังช่วยสมาชิกบางท่านขายอยู่เหมือนกันกับบิ๊กเบนครีม นะครับอ่ะเรากลับมาดูเรารู้แล้วว่ามี L-arginine ขยายหลอดเลือดเรารู้แล้วว่ามีส่วนผสมของกระชายดำนะครับจึงทำให้เส้นเลือดขยายและกล้ามเนื้อขยายจึงทำให้น้องชายแข็งได้นานขึ้นนะครับอันนี้ตอบโจทย์ได้เลยถ้ามีคนถาม นะครับว่าทำไมใช้แล้วมันจะเห็นผลล่ะก็เพราะมีไอ้นี่มีไอ้นี่อย่างอื่นเป็นตัวประกอบ พวกยาของแพะใบบัวบกอันนั้นเป็นสารประกอบในการช่วยกระตุ้น นะครับเขาเรียกว่ากระตุ้นทำให้เกิดพอมี feel เรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ มันทำให้การสูบฉีดโลหิตในตัวเรามันดีขึ้น นะครับอ่ะโอเคบิ๊กเบนครีมคราวนี้เรามาดูวิธีการทา วิธีการทา ตอนอย่างนี้เดี๋ยวจับใช้บิ๊กเบนทาเลย
เดือนที่แล้วเขาเลาะต้นคริสต์มาสนะ
<laughs> วัยเด็กยังน่ารักอยู่จ้ะโอเคนะครับอ่ะเรารู้แล้วปุ๊บเรามาดูนะครับเรามาดูวิธีการทาของบิ๊กเบนนะครับมีใครเป็นนายแบบผมไหมวันนี้
ตัวเล็กไปเหรอ
อาม่าอาม่า
อาม่าชอบอาม่าบอกโอ้ยมาทั้งชีวิตฉันรอโอกาสนี้นี่แหละ ไม่ได้มาผมอาย
อ่าน่ะทุกคนก็อายนะ
แต่ผมมีอุปกรณ์ นะครับอันนี้ให้ดูไว้ไม่ใช่ทะลึ่งให้ดูไว้ว่าเวลาเราขายแล้วเราจะได้รู้ว่าวิธีการนวดจริงๆมันเป็นยังไง
วันนี้จะสาธิตเดี๋ยวจะบอกวิธี
นะครับ บอกวิธีแหมใครสาธิตล่ะครับ จะสาธิตยังไงล่ะฮะ อ๋ออาจารย์สุศักดิ์ใช่ไหมเป็นสาธิตจะสาธิต
ไม่นี่ไง
โอเค อย่างแรกนะครับวิธีการนวดบิ๊กเบนครีมวิธีการนวดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าขั้นตอนแรกทำยังไง บางคนฟังแล้วก็โอ้โหเฮ้ยครีมจะทาทั้งทีไม่เหมือนครีมทาผิวหรอ พูดถึงครีมทาผิว หลายท่านเคยถามผมว่าบิ๊กเบนครีมก่อนเขาจะซื้อนะ พี่ต้องใช้นานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผล ผมตอบว่า ถ้าคิดจะใช้ต้องใช้ทุกๆวัน Unlimited ไม่มีกำหนด เพราะอะไร ครีมทาผิวครีมทาหน้าถามว่าผิวขาวแล้วยังทาไหมครีม ก็ยังทา แขนขาวแล้วถามว่ายังต้องทาไหมยังต้องทาหน้าขาวหน้าใสแล้วยังต้องทาครีมไหมก็ยังต้องทา น้องชายเหมือนกันปกติทุกวันนี้คนเรา ใช้แต่น้องชายเวลามีกิจกรรมแต่ไม่เคยมีอะไรไปบำรุงมันเลยไงใช้แต่ใช้ใช้อย่างเดียวใช้อย่างเดียวแต่ถามว่าจำเป็นต้องใช้ทุกวันไหมครีมถ้ามีโอกาสใช้ใช้ทุกวันนะครับเป็นการบำรุงเสริมสร้างมันไปในตัว อย่ามองว่าเป็นครีมเฉพาะกิจ ผมอยากให้มองว่าเป็นครีมบำรุงน้องชายสมาชิกแต่ท่านเข้าใจผิดว่าต้องใช้ก่อนมีกิจกรรมทางเพศครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ค่อยมีกิจกรรมทางเพศ ผมบอกเป็นวิธีที่ผิดครับถ้าจะใช้ตัวนี้คุณต้องใช้ทุกวันวันละ2 รอบต่อให้มันขยายแล้วมันแข็งนานแล้วมันยาวแล้วก็ต้องใช้ทุกวันเหมือนกันกาฟิงโก กินแล้วร่างกายแข็งแรงถามว่าต้องกินต่อไหมก็ต้องกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับอันนี้แข็งแล้วใหญ่แล้วยาวแล้วก็ต้องใช้ต่อเนื่องเพื่อเป็นการบำรุงมันถึงบอกว่ามันเป็นครีมบำรุงไม่ใช่ครีมเฉพาะกิจ นะครับ เรามาดูวิธีการทานะครับการใช้บิ๊กเบนครีมนะครับให้ใช้วันละ2 รอบ 2 รอบนะครับตอนใช้นะครับรอบแรกคือก่อนอาบน้ำตอนเช้า1 ครั้ง นะครับก่อนอาบน้ำตอนเช้า1 ครั้งนะครับ โทษทีขออภัยครับหลังอาบน้ำตอนเช้า1 ครั้ง นะครับแล้วก็หลังอาบน้ำก่อนนอนอีก1 ครั้งใช้แค่วันละ2 รอบหลังอาบน้ำเท่านั้นโอเค นะครับเราดูขั้นตอนแรกขั้นตอนที่1 นะครับขั้นตอนที่1พี่เจนเป็นไรครับ อ๋อแอร์เข้าตาแต่มีห้องนี้แอร์เย็นจริงนะ พี่สุนันทาพูดพี่เบนครีมจะเข้าห้องน้ำเลยเหรอ แหม อย่าเข้านานนะครับมาฟังขั้นตอนการนวดด้วย
รู้นะ รู้นะ ว่าไปทำอะไร
พี่เจนเหมือนกันนั่งตรงนี้ไม่ได้ต้องมานั่งข้างหลังไง
หนาว
ทำอะไรข้างหลังไม่รู้ นั่งฟังดีๆนะจะรู้วิธีนวดนะครับขั้นตอนแรกนะครับพอเราอาบน้ำเสร็จนะครับเช็ด อวัยวะให้แห้ง เช็ดให้แห้งนะครับถามว่าเช็ดยังไง เช็ดทั้งภายนอกและ ภายใน ภายนอกคืออะไรก็คือตรงที่มีหนังหุ้ม ภายในคืออะไร อันนี้ขอโทษนะครับไม่ทะลึ่งนะเราก็ต้องลูดหนังลงมาแล้วก็เช็ดข้างในให้แห้ง นะครับนี่คืออย่างแรกเราต้องบอกลูกค้าก่อน นะครับสอง นะครับพอลูกค้าบอกเช็ดหมดแล้วทั้งภายในภายนอก นะครับเช็ดนะซับๆอย่าไปถูจนโอ้โหเลือดซิบเลยไม่ไหวนะเดี๋ยวก็แสบกันพอดีนะครับสองทำยังไงพอเช็ดแห้งเสร็จแล้วคุณบอกลูกค้าไปเลยนะครับว่า คุณทำยังไงก็ได้ ทำยังไงก็ได้ ให้น้องชาย แข็ง ให้น้องชายแข็งวงเล็บ ไม่ต้องแข็งถึงเป้งแข็งแค่ในระดับหนึ่งแข็งในระดับหนึ่งนะครับทำให้น้องชายแข็งในระดับหนึ่ง เพราะอะไรถ้าลูกค้าถาม เพราะว่าถ้าน้องชายเริ่มแข็งในระดับหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มมีพื้นที่ในการทาครีมนะครับสองพอมีพื้นที่ในการทาครีมเสร็จปุ๊บเนี่ยพอน้องชายมาเริ่มแข็งเขาเรียกว่าอะไรล่ะเส้นเลือดมันก็เริ่ม ขยายเหมือนเป็นตัวจุดสตาร์ทก่อนทาครีม นะครับพอน้องชายแข็งในระดับหนึ่งเสร็จปุ๊บคุณจะทำยังไงก็ได้จะดูหนังหรือจะดูหนังสืออะไรก็ได้บอกลูกค้าไปเลยนะครับพอแข็งในระดับหนึ่งเสร็จปุ๊บขั้นตอนที่3สำคัญ การทาครีม นะครับการทาครีมนะครับลูกค้าหลายสิบท่านใช้แล้วไม่เห็นผลเพราะ สมมติไม้นี้เป็นอวัยวะนะ อันนี้คือทำให้แข็งในระดับหนึ่งแล้ว เหมือนมาก เหมือนไหมพี่เจน อันนี้ของคนต่างชาติ นั่งเงียบกันเลยนะนั่งเงียบกันเลย อย่างแรกนะครับพอเราเช็ดให้แห้งปุ๊บน้องชายแข็งในระดับหนึ่งการทาครีมตรงนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับถามว่าทาอย่างไร ก่อนอื่นต้องบอกลูกค้าเลยนะครับ ให้คุณพี่หรือคุณผู้ชายกรุณารูดหนังที่หุ้มลงมาก่อน แต่หลายท่านที่ใช้ไม่เห็นผลเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าไปทาครีมตรงหนังหุ้ม ไปทาตรงหนังหุ้มถามว่ามันจะซึมไหม มันไม่ซึม นะครับครีมตัวนี้นะครับเป็นครีมแบบนาโน มันจะซึมเร็วมาก ต่อให้เป็นโคตรนาโนแต่คุณไปทาตรงหนังหุ้มมันก็ไม่ซึม มันก็ไม่ซึมต้องบอกลูกค้าตรงนี้ด้วยนะครับว่าให้รูดหนังหุ้มลงมาพอรูดเสร็จปุ๊บ นะครับการทาให้ทาตั้งแต่ ส่วนบน จนถึงส่วนล่างสุด นะครับพอเรารูดหนังหุ้มเสร็จปุ๊บเราทาตั้งแต่ส่วนบนจนถึงส่วนล่างทาครีมให้รอบไม่ต้องทาเยอะทาบางๆพอ ทาเยอะหรือทาบางมีค่าเท่ากัน นะครับทาเยอะเปลือง นะทาบางๆรอบให้หมดเลยนะครับตั้งแต่ส่วนบนจนถึงส่วนล่างนะครับพอทาเสร็จแล้วปุ๊บ นะครับพอทาเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป อีกมือหนึ่งเรารูดหนังที่หุ้มอยู่ถูกไหมครับ มือที่ทาครีมเสร็จเนี่ยแหละนะครับเราใช้ให้มือนี้เนี่ยเป็นตัวนวด นวดยังไง การนวดครีมนะครับให้นวดแบบเหมือนรูดขึ้น เป็นการเดี๋ยวดูขั้นตอนนะ เป็นการรูดขึ้นอย่างนี้ครับหรือเป็นการบีบเบาๆนะครับขึ้นอย่างเดียวห้ามบีบลงหรือว่าห้ามลูดลงเด็ดขาด เพราะการที่เราบีบขึ้นเบาๆหรือนวดเบาๆหรือลูดขึ้นเบาๆเนี่ยมันเป็นตัวช่วยเร่งให้น้องชายแข็งได้เร็วขึ้นเพราะอะไรมันเป็นตัวช่วยให้เลือดวิ่งเข้าสู่น้องชายได้เร็วขึ้น ได้เร็วขึ้นนะครับดังนั้นพอทาครีมตั้งแต่หัวตั้งแต่ส่วนบนจนถึงปลายด้านล่างเสร็จปุ๊บนะครับให้ใช้มือรูดขึ้นอย่างเดียวหรือนวดขึ้นอย่างเดียวเบาๆเท่านั้นอย่าไปบีบแรง บีบแรงเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวช้ำนะครับให้รูดขึ้นเบาๆครีมตัวนี้นะครับจะซึมภายใน 1-2 นาทีเท่านั้น บางท่านนาทีเดียวครีมซึมแล้ว เพราะผมบอกว่าเป็นครีมอะไรครับ